กลัวก็กลัวอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เอาไป เฮ้ย โอ้ยขอบคุณนะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ มาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็ยังอยู่ที่เชียงรายอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้น้องหอมจะพาญาติครอบครัวนะคะ แล้วก็น้องพลอยหอมด้วยแล้วเราจะไปขี่ช้างกันค่ะทุกคนนี่ตอนนี้เราจะมาเรามาถึงที่ช้างแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าสถานที่ตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรจังอำเภออะไรนะคะ นี่จะมีช้างหลายตัวหลายตัวมากนะคะ ที่จะให้เราขึ้น
หนูอยาก
อะไร
หนูอยาก อ่า
เอากล้วยไปเลี้ยงช้าง อ่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เปิดคลิปก่อน อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งช้างนะคะ อ่า ชั่วโมงละหกร้อยบาท ถ้าครึ่งชั่วโมงสามร้อยบาทนะคะ แต่ว่าเราจะนั่งแค่สามโอ้ยสามชั่วโมงไม่ใช่ครึ่งชั่วโมง สามร้อยบาทนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศกำลังร้อนเลยนะคะ ช่วงบ่ายสองโมงกว่าๆเองนะคะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาแล้วนะคะ เราก็ต้องมานะคะ แดดร้อนแค่ไหนก็ต้องไปนั่งช้างนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ครั้งแรกที่จะไปนั่งช้างกันนั่นเองนะคะ และน้องพลอยหอมก็ดีใจมากดูนะคะ ที่จะได้ไปนั่งช้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งช้างกันไป อ่ะเดี๋ยวเราซื้อกล้วยก่อน ก่อนที่เราจะไปนั่งช้างเราซื้อกล้วยไปเลี้ยงก่อน ก่อนที่เขาจะแบกเราไปเที่ยวนะคะ มา กล้วยเท่าไหร่คะ
สามหวีห้าสิบบาทหวีละยี่สิบ
โอ้สามหวีห้าสิบบาท เอาไปสามหวีเลยลูก เอากล้วยไปเลี้ยงช้าง ใช่ ให้พี่เขาใส่ถุงหน่อยเลย เอาสุกๆ เอาสุกๆเลย
เอาสูงๆเลยลูกครับป้าใส่ให้ลูก
เอาสุกๆเลย
อุ้ยพระเจ้า
เอ๊ะ เหนียว เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงช้างโอ้ย
โอ้ยพระเจ้า
เก็บมาเลยลูก เก็บมาให้ป้าเขา ดีใจไหมคะพลอยหอม จะได้ไปนั่งช้างดีใจไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราซื้อไปสามหวีเลย เพื่อที่จะไปเลี้ยงช้างนะคะ ดูแล้วก็รู้สึกน่าสงสารยังไงไม่รู้นะคะ ที่จะไปนั่งช้างนะคะ เราจะนั่งสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ ช้างจะรับเราไหวไหมนะคะ ดูแล้วน่าสงสารจังเลย ช้างมีสองสี่ห้าตัวหกตัวเลยอะ เราไปเลี้ยงคนละหวีเลยไหมสูเนาะ เราไปเลี้ยงทุกทุกตัวเลยไหม เนาะ
ไปก่อน น้องพลอยไม่ต้องไปใกล้
หรือว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนไปซื้อตั๋วเอ่อไปซื้อตั๋วที่นั่งก่อนเนาะ ดูดิ ขี่ช้างอ่ะ ขี่ช้างมันเหมือนต้นกล้วยเนาะสุเนาะทำไมมันเป็นเส้นยาวๆยาวๆอย่างนั้นไม่รู้นะคะ มาเดี๋ยวเราไปซื้อบัตรที่จะนั่งช้างก่อน
มาชา
ดูช้างดูช้างเต้นรำเสือ อุ้ย น่ากลัว อุ้ยดูเขาขอบคุณน่ะโอ้ยหอมอุ้ย ช้างขอบคุณเราก่อนแล้วอ่ะอุ้ยตัวถุงฉีกแล้ว ถุงฉีกแล้วลูก โอ๊ย จะไปเลี้ยงยังไงลูกดูสิดูสิเขาขอบคุณอ่ะ ดูดิ เอามามาเขาขอเราแล้วอ่ะ ดิดูดิกลัวก็กลัวอยู่นะ เฮ้ย เร็วมาก เฮ้ย เอาไป เฮ้ย เอาลูกเอา ไอ้น้อง เฮ้ยกลัว เออ ไอ้ที่ว่าแล้วกลัว เอา กลัว
กลัว
เข้าไปใกล้ๆหน่อยนั่นน่ะช้างขามันขาเขามัดไว้นั่นน่ะ ดูใจสั่นหมดเลย เอาไว้หอมไปใกล้ๆเลยลูก
กลัว
น่ากลัวก็มานี่นี่ โอ๊ย
กินได้ไหมอ่ะ
เอาเลยลูก
เนี่ย
มาค่ะตอนนี้นี่นะคะกล้วยเหลืออีกสองหวีเดี๋ยวเราระหว่างเราไปขึ้นนั่งช้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยงอาหารช้างไปด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปขึ้นรอข้างบนนะคะเพื่อที่จะนั่งช้างนั่นเองตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เสียวอ่ะ ดูทั้งหมดนี้คือญาติครอบครัวของเราหมดเลยนะคะที่เราจะไปนั่งช้างกัน
ทำเนี่ย
เฉียวสุดเป็นตัว โอ้ยมาขีดได้เตะกัน ก็พอไปคิดเตะกันเลยกันว่า
เฮ้ยพี่หอม กลัว เฮ้ยกลัว พอแล้วกลัว
แม่แม่เหนียวก็มาแคบตัวเออ
อยู่นี่อยู่นี่ดูเฮ้ยฮะ
เดี๋ยว อู้ ตอนนี้เราอยู่บนช้างแล้วนะคะ รู้สึก วิววิวใจวิววิวช้าง
อ่า
ช้างเราเร็วมากนะคะ อู้ ใจ
งามกลัวไหม
ไอ้กู
ช้างเดินแบบยังไงอะ สะบัดตูดหรือเปล่า เสียวๆ
อืม
นี่นะคะ ระหว่างเราไปเราซื้อกล้วยมาสองหวีนะคะ เลี้ยงช้างของเราไปด้วยนะคะ สงสารน้องช้างนะคะ เรานั่งตั้งสามคนเลยนะคะ สี่คนด้วยกับพี่เขาอีกคนหนึ่งนะคะ
ไม่เอาเงียบเงียบ
น่าสงสารจังเลยนะคะ นี่นะคะญาติๆไปข้างหน้านะคะ ขี่ช้างไปสี่ตัวนะอยู่ข้างหน้านะคะ ดูนะคะ
เงียบ
อยู่บนช้าง
บ๊ายบายหน่อยเพื่อน
บอกเลยว่าภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ
ดูดิเพื่อน
เราอยู่บนช้างนะคะ นี่โอ้
เอาเรือขึ้นมาด้วย
ภาพไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ
ว่าช้างไปเล่นน้ำเลยอ่ะ
อุ้ยช้างลงน้ำด้วยเหรอ อุ้ยเสียวอ่ะ เดี๋ยวช้างจะพาเราลงน้ำด้วยนะคะ ลงแม่น้ำกกนะคะ
เนี่ย
อุ้ยน้ำลึกอยู่เหมือนกันนะคะ ดูช้าง
ไปลงน้ำเลย
อุ้ย เสียวมาก
แม่น้ำ
เหนื่อยกับเหนื่อยกับช้างเลยนะคะ
แม่
ตอนนี้
แม่ ช้างเมื่อเมื่อกี้หนูเห็นช้างมันดูดน้ำ
ช้างมันหิวน้ำหรือเปล่า
ไม่ดู
เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว กำลังจะลงช้างลงน้ำแล้ว เฮ้ย ว้าย ว้าย
นี่นี่นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว้าย
เดี๋ยวเปียกอ่ะชัว
กลัว
มาโกมาโกลูก
แม่ก็กลัว
มาโกมาโก เออไม่โกไม่โกเฮ้อช้างมันดูดน้ำอ่ะ
กูแค่ตัว
เนี่ยโตมันโตโยกได้โยกได้นะ
เฮ้ย
คือช้าง
กลัว
ทำดูกล้องหน่อย
อุ้ยเสียวอะ ใจนี่คือบอกเลยว่าใจสั่นอะไรสั่นไหม
เสียวๆนิดนึง
อุ้ย ใจเขาที่สั่นอย่างเดียว เฮ้ยหอมเฮ้ยหอมกลัว
อ่าดูดิ ล่วงอ่ะ จบแล้ว
อุ้ย
ดีล้วง
เสียวเสียวเสียว
แกล้งอ่ะไว้ก่อนเนี่ย
ปกติช้างเขาก็เดินแบบนี้เหรอคะพี่ บอกเลยว่านั่งครั้งแรกใจสั่นๆยังไง รู้สึก รู้สึกเหนื่อยไปกับช้างเลยรู้สึกเหนื่อยกว่าช้างอีกหรือเปล่าเราเนี่ย ดูเร็วมากดู
เอาเอาเฮ้ย
เลี้ยงช้างอีก อากาศดีมากลมเย็นเนาะ แต่ว่าบอกเลยว่ารู้สึกเหนื่อยกว่าช้างอย่างเนี้ยตอนเนี้ย
โอ้ถ้าถ้ามาเห็นตอนอาบอาบน้ำอาบทุกวันเลยเหรอ
โอ้ อาบน้ำช้างทุกวันเลย
ฝรั่งคนเมื่อกี้นี้ไป เอาช้างไปปล่อยในป่าแล้วครับ
โอ้เอาเอาช้างไปปล่อยในป่าเหรอคะ
ตอนตอนเช้าก็ไปดูด้วย
อ๋อ ค่ะ แล้วแบบนี้ถ้ามีแขกเยอะๆนี่คือช้างเขาได้พักผ่อนบ้างไหมคะอย่างเงี้ย
ได้พักอยู่
อ๋อ ทั้งหมดมีช้างกี่ตัวคะพี่
สิบ สิบสี่ตัวครับ
สิบสี่ตัว อ๋อ สลับกันไปมาใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะ นี่นะคะ นี่ข้างหน้าเราไปเป็นแถวเลยนะคะ เราเป็นตัวสุดท้าย
เนื้อที่ยอนลี่นี่
เออ
<laughs> ดูนะคะ ตอนนี้ช้างกำลังเดินขึ้นบันไดเสียว
นี่นี่ เธอ
ไม่กลัวแล้วเนอะ
ว่า ดูนะคะ ช้างเดินขึ้นบันได โอ้ย น่าสงสารจังเลย เสียวก็เสียวอ่ะ
我这个俺是边了，那个小不了呢？
โอ้ย เอาแล้ว
没ที่ยอนลี่เนี่ยมัว
ดู
เออ
เฮ้ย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 โอ้ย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 โอ้โอ้
เออ เออ
โอ้รอดสักที
เฮ้ยเอาไปเอาไปอะไรฝรั่งวะ
ดู มีเยอะค่ะ โอ้ดูไปหอมดูสิ สนุกไหมคะ
สนุกหนู
สนุกหรือว่ากลัว
หนูไม่กลัวแต่ว่ากลัวแป๊บก็หาย
เอากลัวแป๊บนึงก็หายแล้วเออ
แต่ว่าหนูอยากเล่นอีก
โอ้อยากได้อีกไม่ไปเอาแล้วนะ กลัว
เดี๋ยวเราไปที่งูไปไหม
โอ้ไม่ไป
ไป
งูยักษ์เลยนะ
โอเคหนูไป
โอ้ยโอ้ย
อุ๊มานั่งใส่ข้างหลัง
ตอนนี้เราเดินเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ โอ้ย
คุยยังไม่ไหวตัวจำได้กินยังมา
อ่าใช่ งูตัวนั่นน่ะ ตัวตรงกลางนั่นตัวใหญ่มากเลยเนาะสูงเนาะสูงสูง
อืม
อันตัวข้างหน้าสูงกว่านะคะ ตัวสูงมาก
โอ๊ะหมู
ตัวใหญ่มาก โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยกว่าช้าง หรือช้างเหนื่อยกว่าเรา ช้างนั่นเหนื่อยกว่าเราเลยเนาะ พอเข้ามาเราก็มาขึ้นต่ออีกเลยอะ
เนี่ยมัน ขาถึงไว้
เนาะ ดูจากพื้นน่าน่าจะขาเขาน่าจะร้อนมากอะ
แม่เสื้อทางนี้ก็ แม่สวยมาก
อืม ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาถึงที่ปางช้างนะคะ สถานที่ที่ช้างอยู่แล้วนะคะ ว้าว
ไม่ไหวแล้ว ไม่เอาตอนนี้ นี่เนี่ยเป็นสุไปดังกาตัวเนี้ยมันตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราลงจากช้างแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยว กำลังจะไปจ่ายค่าช้างนะคะ
โอ้
ต่อรอบเมื่อกี้เรายังไม่ได้จ่ายค่าตั๋วรถค่าตั๋วช้างเลยนะคะ นี่นะคะ ช้างตัวนี้ฉลาดมากนะคะ เวลาเห็นเขาถือของกินนะคะ มานี่คือคุกเข่าขอร้องเลยนะคะ คุกเข่าขอเลยนะคะดู แต่ละคนมาต้องให้นะคะ เมื่อกี้เราเดินมานะคะ คุกเข่า ขอเลยนะคะดูน่ารักมากนะคะ ช้างตัวนี้ <laughs> โอ้ได้กินเยอะเลยนะคะตัวนี้ ใครมาก็ต้องให้นะคะคุกเข่าอย่างเดียวเลยนะคะนี่พอได้กินก็จะขอบคุณเขานะนะคะดูดูน่ารักมาก <laughs> พอได้กินแล้วก็จะขอบคุณนะคะ <laughs> เหมือนรู้เลยนะคะดู <laughs> นี่กินทีละชิ้นด้วยนะคะดู นี่อ่าเก่งจังเลยเนาะไม่ตกไม่ร่วงเลยอ่ะ
อย่างตั้งเลย
นี่นี่นี่ กำลังจะขอเขาอีกแล้ว อะไรเลย อ่า
มาไปที่มาปวด
ขอบคุณครับอ่านี่ขอบคุณเขาด้วยอ่า <laughs> กินทีละอันนะคะดู ขออีกแล้วอ่าเขาให้อีกแล้วขอบคุณนี่ดูขัวเขานะคะ นี่อุ้ยน่ารักมากเลย <laughs> น่ารักมาก ดูดูดูขอบคุณขอบคุณขอบคุณ <laughs> กินยังไม่หมดเลยนะคะขออีกแล้ว ขออีกแล้วอ่า พอได้แล้วมั้งโอ้ดู ขอบคุณขอบคุณดู <laughs> น่ารักจังเลย ตรงนี้มีอีกตัวหนึ่งนะคะตรงนี้ก็ขอนะคะนี่ ตรงนี้ก็ขอน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้น่าจะตัวนี้น่าจะแก่นิดนึงนะคะดูผิวนี่คือเหี่ยวย่นเลยนะคะ ดูดูดูท่าของเขานะคะน่ารักมาก <laughs> โอ้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ตัวนี้นะคะเมื่อกี้เรานั่งตัวนี้ไปไปเที่ยวมานะคะเดี๋ยวให้อาหาร ให้อาหารช้างอีกนะคะ เอาเลยสูเลี้ยงทั้งหมดเลย อุ้ยขอบคุณนะขอบคุณค่ะ ขออีกแล้วขอขอ ขออย่างเดียวเลยนะคะตัวนี้ ตัวใหญ่กว่าตัวใหญ่กว่าตัวอื่นนะคะได้กินแล้วก็ขอบคุณนะคะนี่ขอบคุณ <laughs> ตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกจากช้างแล้วนะคะช้างตัวแรกที่อยู่เอ่อตรงทางเข้านะคะน่ารักมากเลยนะคะพอคนเดินมาก็ขอเป็นนะคะหลังจากที่ได้กินแล้วก็ขอบคุณเป็นด้วยนะคะน่ารักมากเลยนะคะและสำหรับคลิปใน อี พี นี้นะคะน้องหอมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วไว้เจอกันใน อี พี หน้านะคะน้องหอมจะพาทุกคนไปชมกันที่ไหนอีกก็รอติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ